ไปที่เรือเหาะครับพี่กะฮะ
ครับ
เรือเหาะเห็นบอกว่าจะไงครับทางใต้นี่ตกลงแล้วสภาพยังใช้ได้ดีอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้คุณรังสีมาถามว่าเอ๊ะเรือเหาะมันคืออะไรนะฮะ
อืม
เรือเหาะก็คือบอลลูน
ค่ะ
บอลลูนขนาดใหญ่
ถ้าพูดอย่างเงี้ยเข้าใจเลย
ฮะ บอลลูนขนาดใหญ่ที่กองทัพเนี่ยซื้อมาตั้งงบประมาณตอนปี
อ่าฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
นี่
นี่ไงนี่ไงเรือเหาะ
สอง นะฮะ
หน้าตาก็ไม่เหมือนเรือนะ
ไง
คือมันมีปัญหาว่าตอนนั้นภาคใต้เนี่ยถ้าใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยการตรวจการเนี่ยมันไม่สะดวกและมันไม่ปลอดภัยการใช้เรือเหาะเนี่ยมีลักษณะพิกัดความสูงที่สามารถบินได้และตรวจการได้ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นอุปกรณ์เสริม
ค่ะ เงียบกว่าด้วย
มูลค่าของเรือเหาะเนี่ยเฉพาะตัวเรือ สองร้อยแปดสิบ ล้านรวมอุปกรณ์ที่เป็นการตรวจสอบพิกัดตอนกลางคืนกล้องตอนกลางคืนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักสามร้อยห้าสิบล้าน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันเกิดขัดข้องนะฮะเรื่องของคันบังคับก็ทำให้ล่อนลงฉุกเฉินแต่ที่สุดแล้วก็สามารถแก้ไขให้กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมเป็นปกติแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือไปลงทางภาคใต้ใช่ไหมครับที่เบตงใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับฮะ
ใช่ค่ะมีการลงจอดฉุกเฉินนะคะ ก็ไปลงที่กลางทุ่งนาเลย
ลงแถวยะรังอ่าจังหวัดปัตตานี
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันไปนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเรือเหาะลำนี้จะจอดอยู่ในโรงจอดกองพลทหารราบที่ สิบห้า ก็มีคนพูดถึงว่า ใช้งานไม่คุ้มค่ากับเงินหรือเปล่า
ครับ
อืม